MOM CLUB
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MOM CLUB นะคะ รายการสำหรับคุณผู้หญิงกับบทบาทความเป็นแม่เพื่อสร้างคุณค่าแห่งรักแท้สองมือแม่นี้ที่สร้างโลกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้อยู่กับแม่ออนแม่แอมนะคะอาจารย์ไพรวรรณแสงสุนทรท่านอาจารย์ล่ามภาษามือนะคะพบกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ 10 โมงถึง 11 โมงทางช่อง MCOT Family ช่อง 14 แห่งนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ช่องทางในการติดต่อเรานะคะ ตอนนี้ชมแบบสดๆนะคะแต่ว่าทางออนไลน์ค่ะ
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วมี Facebook มี Instagram ก็สามารถเขาเรียกว่ามีแบบสอบถาม หรือว่ามีข้อซักถามอะไรก็สามารถส่งมาที่รายการของเราได้ที่ momclub.mcot นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนช่วงท้ายรายการนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาพูดคุยกัน 022488251 นะคะ เรามีของที่ระลึกแจกให้ทุกวันเลยด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ข่าวเปิดรายการถือว่าหลายๆครอบครัวน่าจะเป็นนั่นก็คือการมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในครอบครัว
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็อยู่กับลูกของเราแล้วลูกเล็กด้วย แต่ก็เกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ใช่แล้วค่ะ เรื่องราวนี้นะคะก็เกิดขึ้นที่เมืองซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
สุนัขพันธุ์ผสมพิทบูลเทเรียของครอบครัวนี้นะคะ ปรากฏว่ากัดทารกแรกเกิดที่มีอายุได้เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นเสียชีวิตด้วยนะคะแม่ออน
โอ้โห นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำเมืองซานดิเอโกนะคะได้รับแจ้งว่ามีทารกแรกเกิดเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่งค่ะจากการบอกเล่าของพ่อแม่ของทารกน้อยนะคะผู้เคราะห์ร้ายได้บอกว่าขณะที่พ่อแม่ของหนูน้อยเนี่ยกำลังดูโทรทัศน์อยู่บนเตียงโดยมีสุนัขนะคะพันธุ์ผสมระหว่างพิทบูลเทเรียกับอเมริกันสแตมฟอร์ดเชียร์เทเรียแล้วก็แกรนเดลค่ะซึ่งมีน้ำหนักตัวมากถึง45กิโลกรัมนะคะนอนอยู่ข้างๆลูกชายในระหว่างนั้นแม่ของหนูน้อยได้ยินเสียงไอขึ้นมาอย่างกระทันหันของลูกน้อยนั่นเองแล้วก็เป็นสาเหตุให้สุนัขตกใจหันไปกัดลูกชายที่มีอายุเพียง3วันทันทีค่ะ
คือพ่อแม่คู่นี้นะคะพอเกิดเหตุการณ์ก็เลยจับแยกเอาสุนัขแล้วก็จากลูกชายออกจากกันนะคะแล้วก็รีบนำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาลทันทีแต่ว่าก็เป็นที่น่าสลดใจที่หนูน้อยไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ไหวนะคะแล้วก็เสียชีวิตอย่างน่าเศร้านะคะแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดถึงบาดแผลที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็
ทางตำรวจเขาก็ได้รอผลชันสูตรนะคะเพื่อระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยที่สุนัขดังกล่าวนะคะก็ถูกส่งไปกักตัวไว้ที่ศูนย์ดูแลสัตว์ซานดิเอโกถือว่าเป็นขั้นตอนตามปกตินั่นเองเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นนั่นก็คือสุนัขกัดหรือทำร้ายคนค่ะโดยต้องการตรวจสอบว่าสุนัขนั้นเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือไม่นะคะและรอจนกว่าเจ้าของจะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับสุนัขตัวนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกบ้านด้วยนะคะ ที่เลี้ยงสุนัขคือทางที่ดีมีลูกเล็กควรจะจับแยกห้องจะดีกว่านะคะเพราะว่าตามสัญชาตญาณของสัตว์อย่างบ้านแอมก็เลี้ยงเหมือนกันนะคะแม่ออนค่ะแล้วก็มีตัวใหญ่อย่างนี้เหมือนกันก็คือตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเราควรจะแยกกันก่อนถึงแม้ว่าในต่างประเทศอ่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเราอาจจะเห็นเนาะเวลามีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักเนี่ยก็คือเด็กๆอยู่กับสุนัขได้
อา ใช่
ได้อยู่ด้วยกันร่วมกันได้นะคะแล้วเด็กก็จะอารมณ์ดีแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันเด็กเล็กเกินไปอ่ะ3
ใช่ๆ
วันเท่านั้นเองแยกกันจะดีกว่านะคะนอกจากที่คุณหมอแนะนำว่าจะมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เกิดขึ้นได้แล้วนะคะอันตรายแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีเลยเพราะว่าตามสัญชาตญาณของสัตว์เขาตกใจเขาก็คือป้องกันตัวเองก่อนแล้วมันไม่สามารถที่จะแก้คืนหรือว่าเรียกกลับมาได้ชีวิตลูกเราอะเนาะแม่ออน
อา ใช่ อือฮึใช่ ถูกต้อง เนาะแล้วแบบว่าคือแล้วสายพันธุ์ของสุนัขด้วยนะพี่ออนว่าคือถ้าลูกเราเล็กมากเนี่ย
ใช่ อืม
คือเราก็ต้องดูสายพันธุ์นะต้องแบบว่าเออน่ารักๆไหมตัวเล็กๆไปก่อนเพราะนี่น้ำหนักตัวตั้ง45กิโลกรัมนี่ก็ไม่น้อยเลยนะ
ตัวเล็กๆไปก่อน ใช่ ผสมเกรดเดนด้วยคือตัวใหญ่มาก
คือ ได้3สายพันธุ์รวมกันตัวใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ ค่ะก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแล้วก็
ถูกต้องค่ะ
สำหรับบ้านที่ยังไม่เกิดก็อย่าให้เกิดดีกว่าเราแก้ปัญหาก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าใจเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
นะ ถูกต้องตกลงแบบน้องแอมมาดีแล้วนะ
ค่ะ
ลูกอยู่ในห้องนะอย่าให้แบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาอยู่เลยให้ลูกโตกว่านี้อีกหน่อยดีกว่านะคะถือว่า
อย่างตอนนี้ของแอม ไลฟ์ขวบจะ
จะครึ่งอาค่ะ
ครึ่งขวบจะครึ่งนะคะก็เหมือนกับว่าพาเขาออกไปเจอกันแล้วแหละคือก่อนหน้านี้เจอกันผ่านทางกระจก
อา อา
ตอนนี้ก็พาออกไปอยู่ด้วยกันแต่ว่าก็คือมีคนจับน้องหมาไว้ตลอดเวลาแล้วเราก็ดูลูกไว้ตลอดเวลาอย่างนั้นคือเขาจะมีความรักสุนัขด้วยแต่ว่าก็คือ
อืมมีคนคอยดูแลด้วย
ยังไม่ให้โดนตัวกันหรืออะไรกันเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
เออ ไม่แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูกก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
ใช่
สัญชาตญาณสัตว์ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องคอยระวังกันเอาไว้ค่ะอะ
อืม ค่ะ
วันนี้ในรายการของเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นกันจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
Mom's Room.
ในช่วงของ Mom's Room วันนี้ พบกับคุณแม่สไปซ์คุณพ่อวุฒิและน้องจินนี่ จากประเด็นดังบนโลกโซเชียล การแจกน้ำเต้าหู้ให้คุณแม่ตั้งครรภ์ฟรี แรงบันดาลใจจากคุณแม่สู่คุณแม่ให้คนที่กำลังจะเป็นแม่ ได้ดื่มน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพ และเธอจะมาแชร์เรื่องของประสบการณ์และแรงบันดาลใจ รวมทั้งการตั้งครรภ์ที่ 2 ครับ Mom Care คุณแม่ฝากถามมาว่า เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ระหว่างตั้งครรภ์จะเป็นอันตรายหรือไม่ Mom's Beauty จะมาแนะนำวิธีการทำโคลนพอกหน้าแบบฉบับโฮมเมดห้ามพลาดนะครับ และปิดท้ายด้วย Mom Share เรามีงานที่จัดขึ้นเพื่อคนรักช็อกโกแลตโดยเฉพาะ ว่าแต่จะเป็นงานอะไรจัดขึ้นที่ไหนห้ามพลาดเลยนะครับ
Mom's Room.
ค่ะและนี่คือ Mom's Room ช่วงที่ 1 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้นะคะบนโลกโซเชียลได้มีการแชร์กันค่ะเรื่องราวของการได้ดื่มน้ำเต้าหู้ฟรีนะคะโดยเฉพาะคนท้องนั่นเองเป็นที่มาที่ไปของคุณแม่ท่านนี้แหละค่ะที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเราว่าเอ๊ะทำไมเธอถึงแจกน้ำเต้าหู้สำหรับคนท้องมีที่มาที่ไปอย่างไรรวมไปถึงเรื่องราวของการดูแลลูกของเธอด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ให้เกียรติกับรายการ MOM CLUB ทั้งครอบครัวเลยนะคะต้องขอต้อนรับค่ะคุณแม่สไปร์นะคะคุณคณิษฐาสุขสวัสดิ์นะคะคุณพ่อวุฒิค่ะคุณอนุชาฉ่ำผักแว่นนะคะและน้องจินนี่ค่ะเด็กหญิงพันธิราสุขสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกับเราแต่ว่าดูเหมือนพี่น้องกันมากเลยนะ
อ๋อโตเป็นสาวแล้วกี่ขวบแล้วคะน้องจินนี่
8 ขวบค่ะ
8 ขวบแล้วโอ้แต่ดูเหมือนพี่น้องกันจริงๆนะแม่ออนค่ะ
8 ขวบ นะคือแบบ คือคุณพ่อคุณแม่ดูแบบว่าดูไม่ได้อายุเยอะอะแล้วแบบว่าหนุ่มสาวอยู่แล้วลูกก็โตแบบทันใช้เลย8ขวบแล้วนะคะ
ยังหนุ่มสาวอยู่เลย ใช่แล้วแต่ว่าเมื่อกี้แม่ออนเกริ่นถึงน้ำเต้าหู้ใช่ไหม
ค่ะ
งั้นเราขอทานก่อนได้ไหมอ่ะ
เขาให้คนท้องอะ
อ้าวเหรอ
เอาท้องหรือเปล่า
ทานได้ครับ
เตรียมตัวไงเตรียมตัว
ว่า <laughs>
ทานได้ไหมอ่ะ
ทานได้ทานได้นี่ไง
อืม อร่อยค่ะคือน้องจินนี่8 ขวบแล้วเห็นคุณแม่ก็ท้องอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
อืมกำลังท้องตอนนี้ตั้งครรภ์ได้
ค่ะ
ตอนนี้กี่เดือนแล้ว
กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้จะ7
คะ
เดือนแล้วค่ะ
เอาอย่างนี้เราแย่งคนท้องทานหรือเปล่า
อืม <laughs>
<laughs> จะ7 เดือนแล้วแต่ว่าคุณแม่ตอนนี้ก็คือยังขายน้ำเต้าหู้อยู่
ค่ะ
ก็คือ
ใช่ค่ะ
ตั้งใจจะขายไปจนคลอดเลยไหมคะ ก็คือทำงานไปจนคลอดเลยไหมคะคุณแม่
ก็ ใช่ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าแม่ออนบอกว่าคือแจกน้ำเต้าหู้ให้กับคนท้อง
อา
ความคิดนี้มันเริ่มมาได้ยังไงคะคุณพ่อ
พอดีว่า ตอนที่คุณแฟน เขาตั้งครรภ์ก็
ค่ะ
ไปพบแพทย์ครับไป
ค่ะ
แล้วทีนี้ คุณหมอเขาก็แนะนำให้ทานน้ำเต้าหู้อะไรเงี้ยครับ
อ
อืมื
ม
พอดีขายน้ำเต้าหู้อยู่เขาก็เลยคิดว่าเอ้ยเห็นคนท้องแถวนี้ก็เยอะดีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดแจก
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เราขายมานานหรือยังคะในส่วนของน้ำเต้าหู้
ส่วนตัวของผมนี่เพิ่งขายได้ปีหนึ่งครับ
ค่ะ
ขายได้ปีหนึ่งอาก็เพิ่งขายก่อนที่จะตั้งครรภ์
ใช่ครับ
ได้ไม่นาน
ใช่
ลูก
เนาะ
แต่ว่า
ได้ไม่นาน
ทางญาติพี่น้องเนี่ยทางครอบครัวเพราะว่าพ่อแม่ของแฟนเขาก็ขายมาก่อนแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
สืบทอดกันมา
คือเป็นอาชีพหลักของครอบครัวอยู่แล้วด้วยแล้วก็เลยตอนเราท้องตัดสินใจว่าคุณหมอแนะนำว่าทานน้ำเต้าหู้แล้วดีกับครรภ์ก็เลยอยากจะแจกจ่ายให้คน
ใช่ครับ
อืม
อื่นบ้างได้ลูกๆมีสุขภาพดีเหมือนเราแจกมานานยังคะคุณแม่ที่แจกให้กับคนท้องทานฟรีเนี่ยค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่รู้ว่าท้องค่ะ แต่หนูมาเริ่มขึ้นป้ายกันประมาณตอน มกราค่ะประมาณช่วงปีใหม่ค่ะ
มกรา
อ๋อก่อนหน้านี้แจกมาก่อนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ไม่ได้ขึ้นป้าย
ขึ้นป้ายเป็นทางการ
ทีนี้หนูขึ้นป้ายแล้วลูกค้ามาซื้อก็เห็นก็ถ่ายรูปแล้วไปแชร์กัน
ค่ะ
อื
อ๋
ค่ะ
ม
อก็เลยเป็นที่มาเนาะที่มาพูดคุยกันในโลกออนไลน์นะแม่ออน
ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่ะแต่เห็นบอกว่า
แล้วพอเราได้ทำไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าคืออย่างน้อยๆน่ะคือตอนที่เราขายแล้วเราก็ท้องแล้วเราก็ดื่มน้ำเต้าหู้ไปด้วย
ค่ะ อา
พอเห็นคนแบบว่าเดินมาต้องมีทักเขาไหมคะว่า ท้องอยู่หรือเปล่าเพราะว่าอย่างบางทีอะท้องสาวอะจะมองไม่เห็นน่ะ
ใช่ค่ะ
เออบางคนจะคลอดแล้วยังไม่รู้เลยเนาะว่าเขาจะคลอดแล้ว
เออ ใช่คือตัวเล็กอะคนตัวเล็กแล้วแบบว่าท้องก็เห็นไม่ชัดเราถามลูกค้าก่อนไหมคะว่าท้องหรือเปล่าคือถ้าท้องจะให้ดื่มฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าลูกค้าจะซื้อก็จะบอกถ้าท้องบอกได้นะคะคนท้องดื่มฟรีค่ะค่ะจะบอกแบบนี้ทุกคนเลยค่ะ
อ๋อ
แต่เห็นบอกว่ามีวิธีการสังเกต
อืม
ใช่ค่ะจะ
ใช่ครับ
คือ
สังเกตที่
ตามความเชื่อโบราณอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คะยังไงคะคุณพ่อ
พอดีถ้าเราเห็นคือคนท้องป่องๆนิดนึงเขาจะติดเข็มกลัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไว้ที่ตรงท้องครับ
อืม ค่ะๆ
มันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาท้องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ความเชื่อโบราณนี่ของเขาบอกว่า ให้เห็นคนกัดเข็มกลัดนะครับ ให้ระมัดระวังว่า
ค่ะ
อันนี้คนท้องนะอย่างเงี้ย
ก็คือ
อืม
ให้
ตามความเชื่อโบราณความจริง
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วคือกลัดเอาไว้เพื่อจะกลั่นสิ่งไม่ดีเข้าสู่ตัวแต่ว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็คือเป็นกุศโลบายใช่ไหมคะว่าให้คนเห็นว่าท้องนะจะได้ระวังอันตรายไม่เดินมาชนเราด้วย
ใช่ครับ ต้องระ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ก็เลยแจกกันสนุกเลยไหมคะเพราะคุณแม่คุณพ่อบอกว่าแถวนั้นมีคนท้องค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมคะคุณแม่
เยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไหมคะ
เป็นเขตโรงงาน
อ
อืมื
ม
ถ้าคนท้องประมาณคนท้องเขาจะไม่ให้ทำโอไงค่ะประมาณ4:30ถึง5
อืม
โมงก็จะเลิกงานก็จะมากันแล้วค่ะคนท้อง
อืม แล้วอย่างงี้พอลง social ไงคือนอกเหนือจากคน
อืม แถวนั้น <chuckles>
ละแวกนั้นแถบนั้นแล้ว มีคนต่างถิ่นเขาแบบเอออยากไปอุดหนุนไปอะไรเงี้ยมีบ้างไหมคะคือไปแล้วก็จะบอกว่าเออเห็นจาก การแชร์กันในเฟซกันแล้วก็เลยมาอุดหนุนอะไรเงี้ยมีไหมคะ
ในเฟซอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็มีนะคะบางคนเขามาบอกเอ้ยหาเจอแล้วร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ก็มี
อืม
ถ่ายรูปกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอเราทำแบบนี้แล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะคุณพ่อ
อย่างน้อยตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามีความสุขครับเห็นคนที่ได้รับอย่างน้อยเราก็เห็นเขายิ้มมีความสุขแล้วครับ
อืม
ดีนะคือทั้งๆที่เขารู้นะว่าแถวนั้นคนท้องเยอะแต่ถ้าโดนแชร์อีกก็จะยิ่งมาทานฟรีกันเยอะนะแต่ว่าคือคุณพ่อทำแล้วคือได้ความสุขแล้วก็สุขภาพดีกันทั่วหน้า
อา อืม
ใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่าเห็นเป็นผู้ชายอย่างนี้นะคะคือคนที่เป็นคนเตรียมกรรมวิธีต่างๆในการที่จะ
ค่ะ
ทำน้ำเต้าหู้เองเลยนะคะ
ทำน้ำเต้าหู้
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าตื่นกี่โมงเราต้องทำอะไรยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ก็ตื่น ตอนนี้แช่ถั่วตั้งแต่ตี 5ครับ
ค่ะ
ตี 5แล้วก็เริ่มทำประมาณ9 โมงครับ
ค่ะ
อืม
ตี 5นี่พอแช่ปุ๊บเราสามารถไปนอนก่อนได้ไหมคะอ๋อนอนก่อนได้งีบก่อนนิดนึง
ใช่ครับนอนต่อได้ ครับ
9 โมงตื่นขึ้นมาทำอะไรต่อคะ
แล้วก็เริ่มมา ทำน้ำเต้าหู้มาอันดับแรกก็มาโม่ถั่วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
โม่ถั่วมาต้มครับ
ค่ะ
กรองเอาน้ำมันมาต้มเป็นน้ำเต้าหู้ครับ
อืม
แต่พอดีว่าเตรียมหลายอย่างแล้วก็เตรียมของนู่นของนี่น้ำฟักทองน้ำขิงแล้วก็ เตรียมของทำอย่างเงี้ยครับ
อ๋อที่ร้านก็มีนะฟักทองน้ำขิงด้วยแล้ว
มีหลายเมนู
อามีขนมปังสังขย
ก็ มีขนมปังสังขยา
ใช่ครับ
า
เต้าหวยน้ำขิงเต้าหู้นมสดเต้าหู้ชาเขียวมีงาดำด้วย
อืม
อันนี้มีประโยชน์กับคนท้องหมดเลยนะแม่ออนขา
ถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วเป็นน้ำที่แบบว่าพี่ออนชอบหมดเลยอะคือ
เป็นน้ำ
อืม
คือเป็น
ตอนตั้งครรภ์อะ ชอบชอบมากทานทุกวันเลยน้ำเต้าหู้น้ำขิงอะไรเงี้ยกินบัวลอยน้ำขิงชอบกินงาดำอะไรเงี้ยอืม
อืม แล้วเริ่มขายกี่โมงคะคุณพ่อตั้งแต่ตื่นมาตี 5แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการที่เราจะต้องขาย
เริ่มขายบ่าย 3 โมงครึ่งครับ
บ่าย 3 โมงครึ่ง
ถึง3 ทุ่มครับผม
แล้วลูกค้าที่ตั้งครรภ์นี่จะมา แน่นหนาช่วงไหนคะคุณพ่ออย่างที่คุณแม่บอกว่าไม่
ช่วงเลิกงาน
ช่วงเลิกงานก็คือ
อืม
ใช่ค่ะ
4-5 โมงจะมา
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้ว
เราเริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
3:30ถึง3 ทุ่มค่ะ
3 โมงครึ่งถึง 3 โมงโอ้โฮก็มีเวลาค่อนข้าง
อืม
นานเหมือนกันนะคะ
หลายชั่วโม
ใช่ค่ะ
นาน
ง
แล้วพอก่อนหน้าเนี้ยที่เราไม่ได้ลงโลก social เวลาเราขายเนี่ยก็จะหมดตามปกติเลยหรือเปล่าคะแต่พอลง social ปุ๊บมันน่าจะหมดเร็วเร็วขึ้นน่ะหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ต้องทำเยอะขึ้นไหมอะคะ
ใช่ค่ะ
ทำเยอะขึ้น
เพราะว่า
ทำเยอะ
ไหมคะ
เพราะว่าจากคนที่เขาไม่ดื่มน้ำเต้าหู้เขาก็
เยอะขึ้น
อา
หันมาดื่มน้ำเต้าหู้ใช่ค่ะ
อาเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ตั้งครรภ์เองเนี่ยนะคะอยากจะบอกว่าเชิญชวนให้ไปซื้อรับประทาน
นึกว่าเชิญชวนให้ไปตั้งครรภ์
ไม่ได้ เชิญชวนให้ไปซื้อรับประทานแล้วพอตอนตั้งครรภ์แล้วจะได้มาดื่มฟรีได้ไง
อืม ค่ะ
คืออย่างน้อยๆก็ต้องอุดหนุนเขาถูกหรือเปล่าคะคือเรายังไม่ท้องเราก็ไปอุดหนุนเขาก่อนแต่พอท้องแล้วค่อยไปดื่มฟรีก็ได้อะไรอย่างงี้
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนเตรียมวัตถุดิบใช่ไหมคะพอถึงเวลาเนี่ยคุณแม่ก็จะมาช่วยขายด้วยตอน
ค่ะ
ใช่
นี้ตั้งครรภ์7 เดือนแล้วเวลาเราออกมาทำงานเหนื่อยเหนื่อยไหมคะตอนนี้พอใกล้จะคลอดแล้วเหมือนกันเนาะอีก 2 เดือน
นะ
ใช่
เอง
ค่ะ
ก็เหนื่อยนะคะเพราะว่าขายของมันต้องยืนไงคะ
อา
ค่ะ
ใช่ค่ะต้องยืนทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่เปิดร้านจนเก็บร้าน
ยืนนาน
ค่ะ
อืม
ก็จะมีปวดหลังบ้างค่ะ
ก็6 ชั่วโมงอยู่
ใช
ใช่ค่ะจะมีป่วดหลังปวดขาบ้างกลับไปถ้าเก็บร้านกลับไปก็รีบอาบน้ำนอนเลย
เนาะ อืม โอ้แล้ว
ค่ะ
อืม
ปวดหลังปวดขานี่คุณพ่อตื่นตั้งแต่ตี 5ต้องมีนวดมีอะไรอย่างงี้ไหมคะพอคุณแม่ทำงานแล้วเหนื่อย
มีครับหลัง
ก็มีค่ะ <chuckles>
ตอนกลับไปเขาถ้าเขาปวดก็ต้องนวดนะครับ <chuckles>
ค่ะ อืมคุณพ่อตื่นตี
อืม
5นอนตี 4นะคะแม่ออนนอน1 ชั่วโมงเพราะช่วงนี้คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่ด้วยคุณพ่อก็ต้องแบ่งเบาภาระให้เต็ม
<chuckles> ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ด้วยเนาะแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำงานไปจนวันคลอดเลยไหมคะคุณแม่
ก็ถ้าทำไหวนะคะก็จะต้องทำค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้คุณยายมีห้ามเฮิ่มอะไรไหมคะเพราะว่าเราก็ท้อง
ก็มีนะคะส่วนคุณแม่จะบอก
ใหญ่
ไม่ต้องยกของหนักอันนี้ก็ห้ามทำอันนั้นก็ห้ามทำอะไรประมาณนี้ค่ะ
อื ม อันไหนที่สามีทำได้ก็ให้สามีทำไปก่อนนะ <chuckles>
ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วอย่างงี้เราคิดว่าหลังคลอดแล้วก็จะจุบหยเขาเรียกหยุดแคมเปญนี้ไหมคือแบบว่าไม่ให้คนท้องมากินแล้วเพราะเราก็ไม่ได้ท้องแล้วหรือจะทำต่อไปเรื่อยๆคะ
อา
คงจะทำไปจนกว่าหนูจะไม่ขายน้ำเต้าหู้อะถ้ายัง
โอ้ก็
โอ้โฮ
ขายก็
คือตลอดตลอด
ถือว่าเป็นข่าวดี
ยัง
ไปเลย
เลย
ให้ฟรี
นะ
นะเป็นข่าวดีเลยนะทำจนกว่าจะไม่
อยู่ค่ะ
จะเลิกขายอะนะถึงจะไม่แจก
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างงี้คงทำไปเรื่อยๆอะเชื่อว่ายังไม่เลิกขายง่ายๆ <chuckles> เพราะว่าเวลา
ทำไปเรื่อยๆ เนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณแม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์อยู่เพราะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนแพ้นมวัวกันเยอะก็จะหันมารับประทานน้ำเต้าหู้กันนะคะเพราะ
อืมใช่แล้ว อืม
ใช่
ฉะนั้นก็ เป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียว
แล้วยังไงคะคนโตชอบทานน้ำเต้าหู้ไหมคะ เฮ้ๆน้องจินนี่ชอบทานน้ำเต้าหู้ไหมคะ
ชอบไหมล่ะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะช่วงนี้ปิดเทอมมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมจะมีน้องแล้วตื่นเต้นไหมคะ
เต้นค่ะ
ตื่นเต้นจะมีน้องสาวอีกคนเห็นคุณแม่บอกว่าที่ตั้งครรภ์อยู่ก็เป็นลูกผู้หญิง
ตื่นเต้น อืม
ลูกสาวค่ะ
ด้วยดีใจไหมคะคุณพ่อ
ดีใจครับ
ได้มีลูกสาวอีกเพราะคุณพ่อดูแบบว่าอ่อนโยนดูอบอุ่นท่าทางจะเล่นกับลูกสาวได้สนุกสบายเลยนะคะ
นะ และอย่างงี้เรามีการเตรียมความพร้อมในการที่แบบใกล้คลอดแล้วต้องมีการวางแผนอะไรบ้างไหมคะคุณแม่
อืม
ก็มีอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ให้น้องให้หลานของแฟนมาช่วยตอนช่วงหนูคลอดค่ะจะได้มีคนขายของด้วยค่ะจะได้ไม่ต้องหยุดร้าน
ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าถ้าหยุดไปเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆต้องเรียกร้องแน่นอน
อืม เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างงี้ค่ะเรา เราทำอาชีพนี้มานานแล้วแหละแต่ว่าไม่กี่เดือนนี้ที่เราตัดสินใจว่าเราจะแบ่งปันให้กับคนที่กำลังตั้งครรภ์เหมือนเรานะคุณแม่คิดว่าการที่เราแบ่งปันให้กับคนอื่นเราได้อะไรกลับมาบ้างคะจากการที่เราทำดีตรงนี้ค่ะ
สิ่งแรกก็ได้รอยยิ้มค่ะถ้าเราบอก
ค่ะ
พอลูกคอคุณแม่ใช่ไหมคะเขาจะจ่ายตังค์บอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ดื่มฟรีเขาบอกอ๋อจริงเหรอคะอยากขอบคุณมากค่ะแต่เขาก็จะเอาอุดหนุนรายการอื่นงั้นหนูซื้ออันนี้หนูซื้ออันนี้ไปละกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลายเป็นความจริงเพิ่มยอดขายได้ด้วยแต่ว่าคือมันมาจากความตั้งใจจริงที่คุณแม่ตั้งใจจะแบ่งปันให้กับคนอื่นนะคะ
อา ใช่
น่ารักมากแล้วมีไหมคะที่แบบว่าท้องแล้วมาทุกวันเลยเพราะว่าบางคนเวลาทานน้ำเต้าหู้อ่ะเขาจะติดไงแม่ออนอย่างที่
อา
ใช่
หนูรู้จักอ่ะคนที่ทานก็ต้องทานทุกวันเพราะเขาช่อบ
ใช
มีไหมคะที่แบบว่าเป็นเจ้าประจำ
มีครับมี
คือกลายเป็นเพื่อนสนิทกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ได้พูดคุยได้รู้จักคนมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ
อื
อ๋อจริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดอะไร
ม
เชียงรายครับ
กันนะคะอ๋อเป็นคนเหนือ
เอาคนเหนือคนเมืองกับเจ้าคนเจียง่ใหม่นะ
นี่คนเชียงใหม เห็นไหมคนเนี่ยจิตใจดี
คนเหนือจิตใจดี
<laughs> คุณแม่ออนก็ชอบทำอาหารมาแจกเหมือนกัน
<laughs> ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายในการที่จะทำให้คนเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพแล้วอย่างน้อยๆอย่างที่คุณพ่อคุณแม่บอกไง
อืม ค่ะ
พอเราได้คืนสิ่งดีๆให้กับสังคมสิ่งที่เขาได้รับก็คือรอยยิ้มความสุขแล้วก็ส่งผลถึงสุขภาพด้วยแต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาพูดคุยกันว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้คือครอบครัวก็ดำรงชีพที่แบบว่าหาเช้ากินค่ำแหละแต่ยังมีความสุขแล้วก็เลี้ยงลูกได้ดีแบบนี้ด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยในเรื่องของการเลี้ยงลูกกันต่อเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
MOM CLUB.